การปาดเรนโบว์คริสค่ะ เพิ่มปริมาณเรนโบว์คริสกันด้วยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Wanverr Channel ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับหวานในช่อง Wanverr Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะ หวานจะพาทุกท่านมาเพิ่มปริมาณเรนโบว์กันค่ะ สายพันธุ์นี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่หวานค่อนข้างชอบ เพราะว่ามีสีชมพูค่ะ แล้วก็ไล่โทนลงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเรนโบว์แล้วก็ทำการขยายเพิ่มปริมาณเรนโบว์คริสกันด้วยค่ะ มีวิธีการทำยังไงได้บ้าง ไปชมกันเลยค่ะ กระบองเพชรอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าเลี้ยงก็คือเจ้าเรนโบว์ค่ะ เพราะว่าต้นนี้นะคะ เขาจะมีหลากหลายสี ตั้งแต่สีชมพูแดงลงไปนะคะ แล้วก็สลับเป็นสีเขียว ทูโทนแบบนี้แล้วก็ไล่ลงไปเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นชมพูอยู่ด้านบน เนื่องจากต้นนี้ได้รับแสงแดดที่ค่อนข้างจัด แล้วก็มีอายุที่หลายปีแล้วค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า ปี ต้นเขาก็เลยโตเต็มที่นะคะ ผิวสีแดงของเขาก็เลยมีชัดเจนมากขึ้นค่ะ แต่ต้นนี้ก็ยังไม่แดงเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าอายุเขาน้อยกว่าด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็กำลังเพิ่งมาปรับแสงค่ะ ต้นนี้ก็เลยจะเห็นชัดเจนว่าเป็นสีชมพูน้อยๆอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาเป็นสีเขียวเหลือง แล้วก็สลับมาเป็นชมพู แล้วก็เขียวเหลืองอีกรอบหนึ่งค่ะ ด้วยความที่หลากหลายสีแบบนี้ในหนึ่งต้นนะคะ เจ้ากระบองเพชรเรนโบว์ก็เลยเป็นที่นิยมที่จะนำมาเลี้ยงเพื่อความสวยงามด้วยค่ะ รูปร่างของเรนโบว์นะคะ เรนโบว์เขาจะมีลักษณะที่เป็นทรงกระบอกค่ะ แต่ถ้าได้น้ำที่เยอะเกินไปอาหารดีไปหน่อย เขาก็จะกลายเป็นลำต้นที่อวบอ้วนค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะทรงกระบอกที่จะค่อนข้างอวบแล้วก็สูง ลักษณะหนามค่ะ เขาก็จะเป็นหนามสีชมพูนะคะ ค่อนข้างแหลมคมเลยทีเดียวค่ะ ด้านบนก็จะเป็นสีชมพูแดงเข้มเลยค่ะ แล้วก็ไล่โทนสีลงมานะคะ เจ้าเรนโบว์เขาจะมีหลายฟอร์มค่ะ อย่างต้นนี้ก็จะเป็นฟอร์มกอนะคะ หุ่นดีมากเลยค่ะ อวบอ้วนแฝดสี่ เป็นฟอร์มกอนะคะ ต้นนี้เป็นแฝดสองค่ะ ลำต้นติดกันนะคะ แยกเป็นสองหน่อออกมา ต้นนี้เป็นต้นเล็กๆค่ะ เป็นฟอร์มกอนะคะ มีสามหน่อค่ะ นี่ก็มีสองหน่อเล็กนะคะ สีชมพูเริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ ลักษณะหนามก็เป็นแหลมๆนะคะ เหมือนช่อดอกไม้ค่ะ บางต้นก็จะเป็นหนามเกลียวๆนะคะ แบบนี้ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นหนามที่แตกออกมาเป็นช่อๆค่ะ การขยายพันธุ์เรนโบว์ก็จะมีการเพาะเมล็ดค่ะ ซึ่งหวานอันถนัดมากนะคะ วิธีการเพาะเมล็ด เพราะว่าเราซื้อเมล็ดมาได้ต้นต้นทุนที่ค่อนข้างถูกค่ะ แล้วก็นำมาเพาะ ซึ่งก็รอเวลานิดนึงค่ะ แล้วเขาก็จะงอกออกมาเป็นลำต้นให้เราค่ะ แต่ถ้าอยากให้เขาโตเร็วขึ้นนะคะ เราก็นำเขามาปาดกราฟได้เลยค่ะ จะเห็นว่าสีชมพูก็มาเร็วขึ้นด้วยค่ะ โตไว แล้วก็มีโอกาสออกดอกได้เร็วกว่าต้นเล็กๆนะคะ คราวนี้มาถึงเรนโบว์คริสกันบ้างค่ะ เรนโบว์คริสตาต้านะคะ ก็ลักษณะลำต้นจะแตกต่างจากทรงกระบอกเดิมค่ะ ก็จะกลายเป็นทรงสะพานโค้งนะคะ หรือว่ามีรูปแบบที่เหมือนหงอนไก่แบบนี้ค่ะ เขาก็จะขยายตัวไปด้านข้างเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากการเป็นคริสตาต้าของเขาก็จะเจริญเติบโตได้ช้านะคะ เราจึงต้องนำเขามากราฟแบบนี้ เพื่อทำการเร่งการเจริญเติบโตให้โตเร็วขึ้น แล้วก็ต้นใหญ่ขึ้นออกดอกมากขึ้นด้วยค่ะ รูปร่างของคริสตาต้าด้านบนก็จะเป็นสีชมพูแดงแบบนี้นะคะ ไล่จากด้านข้างไปเรื่อยๆ แต่อยู่ในด้านบนค่ะ จากนั้นจะไล่โทนสีลงมานะคะ จากชมพูเข้มก็เป็นชมพูอ่อนมาเรื่อยๆ สลับกับสีเขียวค่ะ ตัวหนามก็จะมีตั้งแต่ด้านบนที่เป็นหนามสีชมพูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงกลางจะเป็นสีชมพู ส่วนตรงหนามเลยก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีวิธีการกราฟเรนโบว์คริสให้ชมกันด้วยค่ะ เพื่อนำไปเพิ่มปริมาณกันนะคะ อุปกรณ์สำหรับการกราฟนะคะ ก็จะมีมีดค่ะ มีดคมๆแบบนี้เลย เลือกแบบไหนก็ได้ตามสะดวกเลยนะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ ไว้ทำความสะอาดนะคะ ใบมีดเพื่อไม่ให้ต้นไม้ได้รับเชื้อโรคค่ะ มีผ้าเช็ดทำความสะอาด หลังจากการกราฟเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ใช้สกอตเทปในการล็อกเรนโบว์กับตอให้เชื่อมกันสนิทขึ้นค่ะ นำเรนโบว์คริสที่เราจะนำมากราฟค่ะ ก่อนทำการกราฟนะคะ เราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดใบมีดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ ทำการปัดเรนโบว์คริสค่ะ หน่อที่เลือกก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ อ่า ได้ขนาดประมาณนี้นะคะ ขนาดของท่อน้ำเลี้ยงของเรนโบว์คริสนะคะ ลักษณะท่อน้ำเลี้ยงเขาก็จะเป็นแนวยาวแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นต้นธรรมดาของเรานะคะ ทรงกระบอก ท่อน้ำเลี้ยงเขาก็จะเป็นวงกลมอยู่ตรงกลางเล็กๆค่ะ อันนี้คือลักษณะของเรนโบว์คริสนะคะ ท่อน้ำเลี้ยงก็เลยยาวทั้งแถบตลอดลำต้นเลยค่ะ ก่อนทำการปาดตอค่ะ เราก็ทำความสะอาดใบมีดอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ ตอสามเหลี่ยมที่เลือกมาในวันนี้ ก็จะต้องเป็นตอที่ค่อนข้างอวบอ้วนพอสมควร เนื่องจากจะได้สามารถรับน้ำหนักของเรนโบว์คริสเมื่อตอนที่เขาขยายได้นะคะ ทำการปาดสามส่วนด้านข้าง เพื่อที่ว่าเวลารดน้ำ น้ำจะได้ไม่ขัง และง่ายต่อการกราฟค่ะ เราก็จะเห็นท่อน้ำเลี้ยงนะคะของตอสามเหลี่ยมเป็นวงกลมอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็ทำการเชื่อมท่อน้ำเลี้ยงของตอสามเหลี่ยมเข้ากับท่อน้ำเลี้ยงของเรนโบว์ค่ะ จากนั้นก็นำเรนโบว์นะคะ เชื่อมต่อกับตอสามเหลี่ยมได้เลย โดยที่ให้ท่อน้ำเลี้ยงตรงกันค่ะ นำสกอตเทปปิดล็อกตอไว้นะคะ ให้เรนโบว์ติดสนิทค่ะ โดยใช้กระดาษทิชชู่ปิดด้านบนด้วยเพราะว่าเวลาที่เราดึงออกค่ะ เรนโบว์จะได้ไม่ติดกับสกอตเทปนะคะ ทำให้ดึงสกอตเทปออกได้ง่ายขึ้นนะคะ คราวนี้นะคะก็จะมากราฟเรนโบว์ปกติค่ะ แต่ว่าเราจะเลือกต้นที่เล็กนะคะ เพราะว่าเขาจะได้โตเร็วขึ้นค่ะ หวานก็เลือกมาสองต้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะนำมากราฟในวันนี้ค่ะ มาดูวิธีกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาดใบมีดเล็กก่อนนะคะ มีดของเรนโบว์คริสหวานก็จะใช้มีดขนาดใหญ่หน่อย เพราะว่าตัวลำต้นของเรนโบว์คริสเขาใหญ่นะคะ แต่พอมาเป็นต้นเล็กๆแบบนี้ ก็เลยเลือกเลือกมีดที่มีขนาดเล็กเพื่อที่ว่าจะได้กราฟง่ายขึ้นค่ะ เราทำการปาดตัวเรนโบว์ได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกตอสามเหลี่ยมค่ะ ที่ไม่ต้องใหญ่เกินไปค่ะ ขนาดพอดี ให้เข้ากับต้นเล็กๆของเราค่ะ ใช้มีดปาดยอดตอสามเหลี่ยมเหมือนเดิม คราวนี้เราก็จะเห็นท่อน้ำเลี้ยงเป็นวงกลมตรงกลางของเขาแล้วนะคะ ต้นเล็กก็มีท่อน้ำเลี้ยงเล็กๆเหมือนกันค่ะ อยู่ตรงกลางนี้นะคะ เชื่อมท่อน้ำเลี้ยงให้ตรงกันค่ะ เวลาเขาดูดซึมสารอาหาร ส่วนของตอจะได้ดูดซึมไปให้ตัวเรนโบว์ตัวน้อยๆของเราได้ค่ะ นำสกอตเทปล็อกตัวต้นเรนโบว์นะคะ แล้วก็ต่อสามเหลี่ยมให้สนิทแน่นแนบแน่นขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการแยกพอร์ตเรนโบว์นะคะ หวานก็มีอุปกรณ์ดังนี้ ดินที่ผสมใบก้ามปูค่ะ เป็นดินร่วนนะคะ ค่อนข้างโปร่งเลยทีเดียว แล้วก็มีส่วนผสมของมะพร้าวสับค่ะ หินภูเขาไฟค่ะ มะพร้าวสับสำหรับรองก้นกระถางนะคะ ใช้มะพร้าวสับเล็กค่ะ เพราะว่ากระถางของเราก็ค่อนข้างเล็กเหมือนกันนะคะ หินโรยหน้าค่ะ จะเป็นหินแม่น้ำนะคะ หรือว่าท่านสามารถใช้ดินญี่ปุ่นก็ได้ค่ะ แต่ว่าเลือกเป็นหินสีขาวนะคะ เพราะว่ามีความสวยงาม แล้วก็จะได้เข้ากับเรนโบว์ด้วยค่ะ จากนั้นใส่ภาชนะที่เป็นกระถางสองนิ้วค่ะ เรนโบว์ที่หวานจะนำมาแยกพอร์ตในวันนี้นะคะ หวานก็ซื้อมาจากร้านของน้องไมค์ค่ะ Say Hi Cactus นั่นเองค่ะ ท่านสามารถไปเลือกชมราคาแล้วก็สามารถซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงค่ะ แบบพอร์ตนี้ก็จะค่อนข้างคุ้ม เพราะว่าได้หลายต้นด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ นำมะพร้าวสับมารองใส่ก้นกระถางได้เลย รองก้นกระถางประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมากเกินไปค่ะ เอาแค่พอกันไม่ให้ดินร่วงก็พอค่ะ จากนั้นตามด้วยดินค่ะ ใส่ดินปลูกลงไปได้เลย ใส่ไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยสปาร์เกิลจีสำหรับกันแมลงค่ะ จะเป็นลักษณะสีม่วงแบบนี้นะคะ เมื่อต้นคลิปหวานไม่ได้บอกไปต้องขออภัยนะคะ ใส่พอประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้แมลงมารบกวนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกต้นที่โตพอประมาณก่อนนะคะ อ่า ต้นนี้เป็นแฝดค่ะ ก็จะมีลำต้นที่เชื่อมติดกันนะคะ แล้วก็แยกส่วนหน่อออกมาค่ะ เป็นแฝดสองนั่นเอง มือหนึ่งประคองลำต้นไว้นะคะ อีกมือหนึ่งก็ค่อยๆตักดินใส่ค่ะ ใส่ดินประมาณนี้นะคะ เว้นขอบกระถางไว้ก่อน เพราะว่าเราจะต้องใส่หินโรยหน้าเพื่อประคองต้นไม้ให้แน่นอีกเช่นเคยค่ะ ต้นนี้เป็นแฝดสามเลยค่ะ เรียกกันว่าเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ นำเรนโบว์ลงดินเรียบร้อยนะคะ เราก็นำหินโรยหน้ามาใส่ต้นไม้ได้เลยค่ะ เลือกสีขาวเพราะว่าจะทำให้เจ้าเรนโบว์เขาเด่นขึ้นนะคะ กระถางขาวหินขาว เรนโบว์เขาก็จะได้มีสีที่โดดเด่นขึ้นมาเลยค่ะ ต้นเล็กแค่นี้นะคะ มีสีชมพูขึ้นแดงเลย บางต้นก็แดงนะคะ บางต้นก็ยังเล็กอยู่ ต้นไม้ยังสมบูรณ์ไม่เท่ากัน ก็จะยังไม่แดงนะคะ ซึ่งเรนโบว์ที่หวานปลูกในวันนี้นะคะ ก็แยก pot มาจากของร้าน Say Hi Cactus ค่ะ ซื้อเป็น pot มานะคะ หลังจากปลูกแล้วนะคะ หวานก็ทำการรดน้ำได้เลย เพราะว่าดินที่เราใช้ในวันนี้เป็นดินที่ค่อนข้างแห้งพอสมควรค่ะ หลังจากปลูกเราก็รดน้ำได้นะคะ
เรนโบว์เขาจะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ค่อนข้างชอบแสงแดดค่ะ ถ้าเขาได้รับแสงแดดปริมาณยาวทั้งวันนะคะ ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง เขาก็จะมีสีชมพูแดงแบบนี้ค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่โตพอสมควรแล้วนะคะ ก็เลยเป็นสีชมพูแดงทั้งต้นค่ะ แต่ถ้าต้นเล็กๆ ถ้าได้รับแสงแดดที่เพียงพอ ก็จะเป็นหัวสีชมพูอยู่ด้านบนค่ะ ซึ่งก็จะมีความน่ารักมากๆเลยนะคะ การรดน้ำก็รดให้ชุ่มได้เลยนะคะรดจนน้ำไหลออกจากกระถางเลยค่ะ เพื่อที่จะแน่ใจว่าตัวรากของเขาได้รับน้ำที่เพียงพอแล้วนะคะ แล้วก็วางเขาไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเทค่ะ อากาศโปร่ง เท่านี้แหละค่ะ ก็เป็นการเลี้ยงน้องเรนโบว์แล้วค่ะ วันนี้ทุกท่านก็จะทราบเทคนิคการเพิ่มปริมาณเรนโบว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแยก pot นำมาใส่กระถางเดียวๆ หรือว่าจะเป็นการ graft เรนโบว์คริสค่ะ ถ้าท่านใดนะคะมีคำถามสอบถามก็สามารถเขียนความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เรามาแชร์ด้วยกันนะคะ แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดในเรื่องของเรนโบว์แล้วนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ